สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้เอ็นบีก็มาอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็วันนี้ก็จะแบบมาเดินไปดูดูรถจักรไอ้น้ำแล้วก็เห็นขบวนรถจักรไอ้น้ำพิเศษวันนี้วันเอ่อจัด วันวันจักรีนะครับเพราะว่าเป็นทำเป็นขบวนพิเศษนะครับ ก็ โอเค ครับ อ่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นแบบรถจักรไอ้น้ำทั้งสองคันนะครับ ที่จะทำขบวนของ ของพิเศษของวันจักรีนะครับ คันนี้รถจักรไอ้น้ำหมายเลข แปดห้าศูนย์ สร้างโดยบริษัทคาวาซากิ Heavy Industry นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ส่วน ส่วนคันโน้น เดี๋ยวผมเดินไปนะครับ คันนี้นะครับรถจักรไอ้น้ำ แปดสองสี่ รถจักรไอ้น้ำหมายเลข แปดสองสี่ สร้างโดยบริษัทจากนิปปอนชายโยของประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันครับ สร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดไว้อีกนะ เพราะว่าแบบเห็นทั้งแบบบนคลิปมาทั้งชีวิต แต่ว่าแบบไม่เคยเห็นจริงๆมาก่อน ก็ได้ครับ เออ เดี๋ยว โห สวัสดีครับ ตาประดับสวยงามเลย ส่วนส่วนจากไอ้น้ำแปซิฟิกนะครับ ที่การจับวานล้อก็จะเป็น สี่ หก สอง นะครับ สี่ล้อนำหน้า หกล้อวิ่ง แล้วก็ ก็แบบสองล้อนำหลังนะครับ ก็จะ นั่นแหละ คำว่าแปซิฟิกนั้นมาจากเพราะว่ารถจักรคันแรกที่ใช้การจับวานล้อนี้มันได้ข้ามทะเลแปซิฟิกไป มันก็เลยได้ชื่อคำว่ารถจักรไอ้น้ำแปซิฟิก เขาใช่เขาปล่อย
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถนำเที่ยวรอยัลบลอสซัมขบวนที่ เก้าแปดสาม กรุงเทพปลายทางหัวลำโพง เที่ยวกำหนดเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ควันขโมงเลย ซี อี เค
ที่เรียบร้อยแล้วกรุณา
อ๋อ
ในชานชาลาที่สาม ขณะนี้ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าแปดสาม รอยัลบลอสซัมปลายทางหัวลำโพง เที่ยวกำหนดเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที จอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่สามขอบคุณครับ Attention please. Passenger to train by Royal Blossom boarding gate at platform
อย่าโยกอ่าอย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 ่าโยกอะไรอย่าโยก
The greatest tank engine that ever lived.
เอ้า โอเค ไอ้น้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว ไปแล้ว Oh yeah, beautiful steam. Mm, I wish we could go down there, but I can't. So yeah, whatever. และนี่คือเขากำลังทำพิธีนะครับ ก็แบบ อ่า ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงห้านาทีนะครับ โอ้ I'm fine. I'm just fine.
เมื่อกี้เสียงหวีดดัง
โปรดทราบ ขณะนี้เวลาประมาณ สามนาทีจะได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวรถจักรไอน้ำที่ เก้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพปลายทางนครปฐมเที่ยวที่
โอเคแล้วไอ้น้ำก็จะออกแล้วนะครับเดี๋ยว
จอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ห้าจะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็
โปรดทราบ ขณะนี้เวลาประมาณ หนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์เจ็ด กรุงเทพปลายทางนครปฐม
ตอนนี้คือผมถ่ายสองกล้องอยู่นะครับก็
เที่ยวนี้เวลาหกนาฬิกาสิบนาทีจอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ห้าจะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
นะ น้ำออกแล้ว ฮะ ตอนนี้ทางแอดมินก็ได้เดินทางข้ามชานชาลามานะครับ มาชานชาลาที่สี่เพื่อมาดูจักรไอ้น้ำคันอื่นนะครับโอเค คันแรกตัวนี้จะเป็นรถจักรไอ้น้ำ Brush หมายเลข หกสิบเอ็ด ผลิตโดยบริษัท Brush Engineering Company ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เอ็ดนะครับ ส่วน การจับวาล้อของอันนี้ก็จะเป็น ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งก็จะเห็นนะครับไม่มีล้อก็คือไม่มีล้อหน้า หก ล้อวิ่ง แล้วก็มีล้อตามหลังนะครับ ส่วนรถจักรไอ้น้ำไอ้น้ำคันนี้นะครับ ถ้าจะเห็นนะครับ อันนั้นอ่ะไม่ใช่หวีดตัวตัวต้นฉบับนะครับ อันนั้นเป็นหวีดมาจากรถจักรไอ้น้ำสวิตสวิตนะครับ ซึ่งก็จะไปดูในแบบเอ่อต่อต่อต่อไปนี้นะครับ ก็อ่า สวยมากเลย ตรงนี้ก็แบบใหญ่กว่าที่คิดไว้ แต่ว่า โอ้แบบน่ารักนะเออ อืม เหมือนใครนะ
Thomas is a tank engine who lives at a big station on the island of
รถจักรคันต่อมานะครับ ที่อยู่ข้างหลังบรัชนะครับ ก็คือรถจักรไอ้น้ำเฮนเชลหมายเลขห้าสิบสี่ผลิตโดยบริษัทเฮนเชลแอนด์ซันของประเทศเยอรมนีนะครับ ผลิตระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยหัวจักรคันนี้นะครับ เคยเป็นหัวจักรไอ้น้ำรางมาตรฐานมาก่อน ซึ่งก็คือรางหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งก็คือรางหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมตร แต่ว่ารถจักรแต่ว่าทางกรมรถไฟหลวงได้มีการปรับเปลี่ยนรถจักรไอ้น้ำคันนี้ให้เป็นรถจักรไอ้น้ำรางขนาดขนาดหนึ่งเมตร หรือหรือ หนึ่งพัน มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นได้เลยเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวคือผมจะเอาภาพขึ้นให้นะครับ ถ้ารถจักรไอ้น้ำคันนี้คือหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็เออ อันนี้นะครับก็เห็นได้เลย ว่าใหญ่กว่าบัสใช่ไหมเดี๋ยวแบบขอแอดมินผมขอ เอากลับมาหน่อยจะได้เห็นเห็นแบบคร่าวๆนั่นแหละรถจักรไอ้น้ำอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่กว่าบัส เพราะว่า เออ อ้าว โอเค งั้นก็เนี่ยไปกันต่อไป รถจักรไอ้น้ำคันต่อมานะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับรถนี่คือรถจักรไอ้น้ำ E-Class หมายเลขหนึ่งหกห้า รถจักรไอ้น้ำคันนี้ผลิตโดยบริษัท North British Locomotive Company ของรัฐที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์หรือสหราชอาณาจักรนะครับ รถจักรไอ้น้ำคันนี้ผลิตระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งไอ้รถจักรรถจักรคันนี้นะ ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เพราะว่ารถจักรคันนี้นี่นะครับไม่ใช่หนึ่งในคันแรก ๆ ที่คือเป็นขนาดรางมาตรฐาน แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นคันที่ถูกสร้างหลังจากปีพันแต่ว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยขนาดราง หนึ่งพันมิลลิเมตรนะครับ ก็ ใหญ่ก็เห็นเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่ ใหญ่ก็เป็นรถจักรไอ้น้ำ Ten Wheeler นะครับ เป็นการจับวางล้อ สี่หกศูนย์ นะครับครับ ส่วนหวีดส่วนตัวนี้นะครับ คืออันนี้ไม่ใช่หวีดตัวต้นฉบับนะครับ คือเขาเอาหวีดจากตัวรถจักรคันอื่นมา เพราะว่ารถจักรไอ้น้ำคือเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีหวีด hooter เดี๋ยวแบบผมจะเอาภาพขึ้นหน้าจอให้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นหวีดหนึ่งโน้ตจากหวีดสามโน้ต ซึ่งก็มาจากรถจักรไอ้น้ำ E-Class รุ่นแบบ batch ที่สองที่คือแบบจะตัวตัว smoke box นะครับ เนี่ยตรงนี้ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนจะเป็นเหมือนเข็มนาฬิกา ซึ่งแบบเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นหน้าจอให้นะครับ เพราะว่าจะได้เห็น ก็ โอเค รถจักรไอ้น้ำคันต่อมานะครับ คันนี้ คือรถจักรไอน้ำ Consolidation หมายเลข สามสามหก ผลิตโดยบริษัท Swiss Locomotive and Machine Works ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คือรถจักรคันนี้นะครับ ผลิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็เขาใช้ราง หนึ่งพัน มิลลิเมตรอยู่แล้ว ซึ่งตัวต้นฉบับนะครับ มันมันใช้ใช้การเรียกชื่อคลาสว่ารถจักรไอน้ำ จี สี่ทับห้า นะครับ ส่วนถ้าเห็นไหมวีดวีดมันหายไป เพราะว่ามันมันเขาไม่ใช่ในกับไอ้บรัชคันโนนนั่นแหละ ก็ใหญ่ ครับ คือ tender เนี่ย ถ้าเทียบกับ E class แบบมันเล็กเลย เพราะว่านี่มันแบบโบแบบ tender แบบสองโบกี้ แต่ไอ E class นี่คือมันมีสามมันมีคือสามโบกี้ ก็อ๋อ <laughs> ก็สวยนะ อันนี้ก็สวย สวย เออ อีกอย่างหนึ่งรถจักรคันนี้นะครับ เป็นรถจักรไอน้ำลูกสูบ นี่คือจะแปลนี่คือแบบจะตรงครับ แต่ว่าไอ E class นะครับ มันเป็นรถจักรไอน้ำ incline cylinder ซึ่งก็คือถ้าผมขอเดินมาก่อน เนี่ย เห็นไหม เนี่ยไอถ้าเทียบกับ running board ถ้าเทียบกับไอ้ running board ตรงนั้นแล้วอะรถจักรไอ้น้ำ E class อะลูกสูบมันจะเอียง นั่นแหละ โอเครถจักรไอ้น้ำคันต่อมานะครับ คันนี้คือรถจักรไอ้น้ำ Hanomag Pacific หมายเลข สองเจ็ดสองเจ็ดแปด รถจักรไอ้น้ำคันนี้ผลิตโดยบริษัท Hanomag ของประเทศของเมืองที่แมนแฮที่เมืองแฮโนเวอร์ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งรถจักรคันนี้นะครับสำหรับผมอะค่อนข้างใหญ่นะแบบดูใหญ่กว่า Pacific ของ
Amogus.
เออ แบบ เอออีกอย่างรถจักรไอ้น้ำคันนี้ต่างจาก E-Class กับไอของไอ Consolidation จากคันก่อนนะครับเป็นเพราะว่ารถจักรไอ้น้ำคันนี้นะครับเป็นรถจักรไอ้น้ำสามลูกสูบนะครับ ถ้าแบบผมเดินมาข้างหน้านะครับ เนี่ยระหว่างโค้งตรงนี้จะเห็นตรงนั้นอ่ะนั่นน่ะคือลูกสูบตรงกลางนะครับ ถ้าผมเดินมาตรงนี้อีก นะตรงเนี้ย ไงอันนั้นคือแบบคัน อ่ะอันนั้นน่ะคือคันชักของของตรงกลางนะครับ ที่คือไปเป็นลูกสูบตรงกลางอ่ะ คือแบบเอาจริงมันก็ใหญ่จริง จริงนะ แล้วตัว tender ด้วย <laughs> มันก็ดูแปลกๆอะสำหรับผมอะเพราะว่าแบบไอ้โครงอะมันไอ้ตรงเนี้ยมันครอบลงโบกี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็สูง เออ ครับโอเค ใหญ่